สรุป ง่ายๆ อันนี้สรุปง่ายๆครับ ก็คือ รายนาที รายชั่วโมง แล้วก็รายวันนะครับ เดีย sideway down เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยน เพราะทำจุดสูงสุดใหม่ไม่ได้นะครับ รายชั่วโมงเป็น bearish divergence นะครับ รายนาทีเป็นขาลงครับ ก็คือราคาย่อนั่นแหละนะครับ Real time real time 51660นะครับ ได้อานิสงส์บาทอ่อน 710 โอเค แนวต้าน เมื่อวานไปถึง เท่าไหร่นะ 90 ป่ะ 90 นิดๆ โอเค 91 รอดนะครับ ใคร SL 91 รอดนะฮะ เบอร์ 8485 นะครับ แนวต้านตอนนี้พอมันหลุดจากฐานมาใช่ไหม ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นฐานครับ บริเวณ 80 เพราะนั่นคือแนวต้านให้ 80 เท่าเดิม อ่าฮะ สูงสุดให้ 90 เหมือนเดิมไหม ให้ 3,400 เหมือนเดิมนั่นแหละฮะ เผื่อมันทะลุขึ้นมาได้ครับ เพราะว่าไอ้สัญญาณมัน bearish ในรายชั่วโมง แต่มันเป็นขาลงในรายนาทีนะฮะ bearish รายชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะ bear อีกรอบก็ได้ครับ ตอนก็คืออาจจะมีโอกาสนะครับ แต่แน่นอน 3,400 คือ bear โคตร bear นะ มันจะเป็น bear แบบแบ bear นะครับ เป็นแบบมี่หมีเลยแหละนะฮะ ให้เป็น 51,700 นะครับ แนวต้าน 3,400 เป็น 51,900 โอเค แนวรับที่อธิบายไปครับว่า รับที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยก็คือไอ้ตรงนั้นแหละครับ ไอ้ยอดตรงนั้นน่ะ 3350 นั่นแหละฮะ กับ 3320 ทำไมให้กว้างจัง ก็ตาม เขาเรียกว่าตามตัวของระบบ trend line แล้วกันนะครับ นะ ถ้ามีใกล้กว่านั้นไหมนะครับ มีใกล้กว่า ก็ เหมือนเดิมแหละครับ 7060 แต่อย่างที่เห็นแหละครับว่ามันรับอยู่ไหมล่ะ 7060 อะไรพวกเนี้ย มันก็รับไม่ค่อยอยู่เห็นไหม เนี่ย ดูนะครับ 60 รับอยู่ไหม ก็ไม่อยู่ครับ หลุด สุดท้ายตัวที่รับอยู่แล้วมันเด้งคือ 50 เห็นไหมฮะ ใช่ไหม พอก็คือแน่นอนครับ จุดที่รับแล้วเด้งอยู่คือ 50 นะครับ แล้วก็ จุดลึกลงมานี้ 3,285 นะครับ 3320 ก็คือยอดนี้ อันนี้ยอดนี้แค่ 15 นะครับแต่20ผมตีว่าเป็นตัวของ trend line นะครับ ก็จะเป็นราคารับที่ลบ25นะ 51,500 51,200 75 มีข้างบนบวก 25 นะครับ แต่มีข้างล่างลบถึง 55 นะครับ สรุปก็คือนะครับ ณ ระยะสั้นแล้วกันนะครับ ก็ ภาพระยะสั้นนะครับ ระยะสั้น ยังเป็นการย่อตัวครับ นะฮะ ส่วนภาพระยะยาวมันก็คือ sideway เฉยๆครับ ส่วนใครจะมองว่า up หรือ down ก็ตามที่บอกเลยครับว่ามันอยู่ที่ว่าคุณตีตัวของ regression น่ะจากตรงไหนไปตรงไหน นะครับ ถ้าตียาวหน่อยมันยังเป็นเหมือนเฉียงขึ้นแต่องศาลดลง ถ้าตีใกล้ๆครับจากยอดสูงสุดล่าสุดคุณจะเห็นว่ามันเป็น sideway down นะครับ เพราะก็คืออันนี้แล้วแต่ตัวของ timing แล้วกันที่เราใช้ดูนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม